สวัสดีวิดีโอนี้จะเกี่ยวกับ coronavirus คุณจะพบว่ามันอันตรายแค่ไหนไวรัสตัวนี้แพร่เชื้ออย่างไร ไวรัสตัวนี้น่ากลัวมาจากไหนสมัครสมาชิกช่องคลิกที่ระฆังและตั้งใจฟังไวรัสเหล่านี้มีอันตรายแค่ไหน coronavirus เป็นชื่อของตระกูลทั้งหมดของไวรัสที่ได้ชื่อมาจากรูปแบบเฉพาะ ก่อนหน้านี้มันเกี่ยวข้องส่วนใหญ่กับโรคสัตว์และมันกลับกลายเป็นว่า coronavirus สามารถส่งไปยังมนุษย์ได้ส่วนใหญ่เป็นสาเหตุของโรคระบบทางเดินหายใจ ของความรุนแรงที่แตกต่างกันบางคนมีโรคไข้หวัดและบางคนมีโรคร้ายแรงเช่นโรคซาร์สซึ่งเรียกว่าโรคซาร์ส หรือตายสีม่วงในปี 2003 โรคซาร์สที่เกิดจาก coronavirus แพร่กระจายไปยังประเทศจีนฮ่องกงและเวียดนามจากนั้นเกือบ 800 คนเสียชีวิตจากมัน จากนั้นทางการจีนก็พยายามปกปิดการแพร่ระบาดของโรคในที่สุดไวรัสตัวนี้แพร่เชื้ออย่างไร coronavirus ส่วนใหญ่ถ่ายทอดจากสัตว์ เพื่อคนแต่นักวิทยาศาสตร์ชาวจีนกล่าวว่าไวรัสตัวใหม่นั้นสามารถถ่ายทอดจากคนสู่คนได้ ไวรัสร้ายกาจที่ coronavirus อาจมีก่อน รูปแบบลำไส้แล้วมันสามารถเปลี่ยนเป็นระบบทางเดินหายใจอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างไรก็ตามเมื่อป่วยมาแล้วบุคคลที่น่าจะเป็นครั้งที่สองจะไม่เสี่ยงต่อไวรัส ส่วนใหญ่แล้วเหตุผลคือตลาดสดในอู่ฮั่นในตลาดดังกล่าวพวกเขาไม่ได้ตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์มากเกินไป นอกจากนี้ไวรัสก็คล้ายกับค้างคาว coronavirus อาจเป็นห่วงโซ่ดังนี้งูเห่าจีนหรือคราอูกินค้างคาวติดเชื้อและงูในที่สุดก็เป็นคน ผู้ไกล่เกลี่ยงูช่วยให้ไวรัสกลายพันธุ์และประสบความสำเร็จเข้าไปในร่างกายมนุษย์ไม่มีอะไรที่จะต้องแปลกใจเมื่อ เนื้องูในประเทศจีนถือเป็นอาหารอันโอชะมีทฤษฎีสมคบคิดแน่นอน บางทีนี่อาจเป็นไวรัสเทียมซึ่งเป็นอาวุธชีวภาพ ทางการจีนเชื่อมโยงการระบาดของโรคกับตลาด อาหารทะเลในอู่ฮั่น ผู้ป่วยรายแรกมีทั้งลูกค้าปกติหรือผู้ขาย ตลาดนี้ยังจำหน่ายงูค้างคาวและอื่นๆสัตว์การศึกษาที่ตีพิมพ์โดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์จีนเมื่อวันที่ 22 มกราคมกล่าวว่า งูเป็นแหล่งกักเก็บที่มีแนวโน้มมากที่สุดสำหรับ coronavirus เป็นที่เชื่อกันว่า coronavirus กลายพันธุ์ในร่างกายของสัตว์หลังจากนั้นก็สามารถที่จะติดเชื้อในมนุษย์ นี่เป็นข้อกังวลเพราะเมื่อไวรัสใหม่เราไม่ทราบว่ามีผลกระทบต่อผู้คนอย่างไร องค์การอนามัยโลกยอมรับว่าระยะเวลาการฟักตัวของ coronavirus สามารถอยู่ได้ตั้งแต่ 2 ถึง 12 วันเมื่อวันที่ 20 มกราคมคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติของจีนยืนยันว่ามีการแพร่เชื้อ coronavirus ใหม่จากคนสู่คนก่อนหน้านี้นักไวรัสวิทยาเชื่อว่า coronavirus แพร่กระจายผ่านผลิตภัณฑ์ที่ติดเชื้อเท่านั้น คุณสมบัติของหลักสูตรและภาวะแทรกซ้อนด้วยการติดเชื้อ coronavirus ปกติการกู้คืนที่สมบูรณ์มักจะเกิดขึ้นใน 5-7 วันไวรัสเมอร์และซาคอฟ ตามกฎแล้วไม่ก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนและการพยากรณ์โรคของโรคก็เป็นที่น่าพอใจ หากโรคนั้นรุนแรงมากขึ้นอาจต้องใช้เวลา 2 สัปดาห์หรือมากกว่าในการฟื้นฟู ในกรณีที่รุนแรงผลที่ตามมาของ coronavirus จะไม่เอื้ออำนวยอย่างยิ่ง อาการพิษอย่างรุนแรงจากอาการบวมน้ำที่ปอดการหายใจล้มเหลวเฉียบพลันแบบก้าวหน้าความล้มเหลวของอวัยวะหลายกา รพยากรณ์โรคสำหรับหลักสูตรนี้ โรคร้ายมีสุขภาพดีและสมัครรับข้อมูลช่อง แชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนของคุณ